วันนี้ฮะเช่นเดิมครับวันนี้เองก็เป็นฤกษ์พิเศษฮะเป็นฤกษ์งามยามดีฮะในการส่งมอบนะฮะเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ขออนุญาตไปนั่งคุยกับพี่แอร์เพิ่มเติมนะครับว่าพี่แอร์เองเนี่ยรู้จักร้าน โฟร์ King ของเราได้อย่างไรพี่แอร์เจอร้านของเราหรือรู้จักร้านของเราได้จากที่ไหนนะครับ
เว็บชอบรถแต่จริงๆตอนแรกหาอีกคันหนึ่งนะคะ
ครับ ที่พอมาถึงร้านเสร็จปุ๊บแล้วเห็นน้องนะฮะสี่สองรุ่นคันนี้ทำไมสะดุดอะไรหรือรักตรงไหนประทับใจตรงไหนถึงรับน้องกลับบ้านครับ ครับก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ร้าน โฟร์ King Luxury ของเรานะครับวันนี้ฮะเช่นเดิมครับวันนี้เองก็เป็นฤกษ์พิเศษฮะเป็นฤกษ์งามยามดีฮะฤกษ์ในการส่งมอบนะฮะเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แอร์ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณพี่แอร์มากนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งคุยกับพี่แอร์เพิ่มเติมนะครับว่าพี่แอร์เองเนี่ยรู้จักร้าน โฟร์ King ของเราได้อย่างไรแล้วนะฮะทำไมฮะถึงตัดสินใจครับรับน้องสุดหล่อนะฮะเจ้าตัว ซี สอง สอง ศูนย์ กลับบ้านในวันนี้สักครู่พบกันครับครับเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่แอร์เพิ่มเติมนะครับว่าพี่แอร์เองเนี่ยรู้จักร้าน โฟร์ King ของเราได้อย่างไรนะครับแล้วทำไมฮะถึงตัดสินใจนะครับวันนี้นะฮะรับน้องสุดหล่อ ซี สอง สอง ศูนย์ กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยครับพี่แอร์พี่แอร์เจอร้านของเราหรือรู้จักร้านของเราได้จากที่ไหนนะครับตอนนั้น
เว็บชอบรถแต่จริงๆตอนแรกหาอีกคันหนึ่งอย่างที่บอก
ครับ อืมครับครับ
สีน้ำเงินแต่ว่ามันไปซะแล้ว
อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวเท้าความนิดนึงเผื่อเพื่อนๆบางคนเอ๊ะอะไรคือสีน้ำเงินคือก่อนหน้านี้ทางร้านเราเนี่ยมีเจ้าตัว Mercedes-Benz นะครับ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี ตอนนั้นไมล์แค่สิบเอ็ดโลสีน้ำเงินสวยมากคือสภาพบอกแล้วว่ามือหนึ่งดีๆนี่เองนะครับแล้วพี่เออาจจะเห็นช้าไปนิดนึงนะครับแล้วบังเอิญโอเคไม่เป็นไรคันนั้นพลาดไปก็เลยมาเจอคันนี้นะครับที่วันนั้นเพิ่งไปลงรถเข้าใหม่พอดีนะครับแล้วพี่แอร์ก็เข้ามาโอเคทีนี้พอเห็นรถและก็เลยมาดูข้อมูลโอเคแล้วก็เลยมาที่ร้านถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่พอมาถึงร้านเสร็จปุ๊บแล้วเห็นน้องนะฮะสี่สองรุ่นคันนี้ทำไมสะดุดอะไรหรือรักตรงไหนประทับใจตรงไหนถึงรับน้องกลับบ้านครับ
จริงๆแล้วคือข้อกำหนดตัวเองคือไม่สีน้ำเงินก็คือสีเทา
ครับ
แล้วคันนี้เนี่ยมาเห็นสภาพแล้วค่อนข้างจะพูดตรงว่าไปดูที่อื่นมาเหมือนกัน
ครับครับ
สภาพไม่ใช่แบบนี้
เป็นยังไงฮะที่อื่นเป็นไงฮะ
คือ เบาะ เบาะแล้วก็สีข้างนอกเยินกว่านี้
ครับ อ
อ่าก็เลยไม่ประทับใจ
ื ม ครับครับ
อ่าคราวนี้มาเปิดดูคันนี้ปุ๊บเออเบาะโอเค คือไม่มีรอยไม่มีอะไรที่แบบดูแล้วแบบไม่สบายใจอ่าสีข้างนอกก็ถึงแม้มันก็เป็นการใช้งานปกติซึ่งก็ยังดูเงาอยู่สวยอยู่อะค่ะ
ครับ ครับครับ ครับผมโอเคก็คือประทับใจตัวรถ
อืม
นะฮะหลังจากที่เปรียบเทียบหลายๆคันก่อนหน้านี้มาแล้วสภาพดูดีที่สุดแล้ว
อ่าใช่ อืม
นะครับที่สำคัญได้ราคา วี ไอ พี ไปด้วย
อ๋อเหรอคะ
นะอย่างที่บอกฮะคือเนื่องจากพี่แอร์นะครับรวมถึงลูกค้าหลายๆท่านนะครับทางร้านเราเองให้เป็นลูกค้า วี ไอ พี นะครับเราก็มีราคา วี ไอ พี มอบให้รวมไปถึงครับรถทุกคันเลยนะครับไม่ใช่แค่รถพี่แอร์คันนี้คันเดียวนะรถทุกคันของทางร้านเนี่ยมีในส่วนของการการการันตีตัวรถให้นะครับเลขเครื่องยนต์แท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับถ้าวันนี้ครับเพื่อนๆซื้อไปแล้วนะครับมีการตรวจสอบอย่างพี่แอร์ก็เหมือนกันเมื่อวานนี้เราพารถครับไปตรวจสอบนะฮะที่ช่างด้านนอกช่างการันตีว่าไงนะพี่แอร์
มั่นใจว่าดีและดี above average
โอ้โหนะฮะกราบขอบพระคุณมากเลยนะฮะโอเคนะครับก็มีการไปตรวจสอบด้านนอกนะครับโดยช่างที่มีความชำนาญในด้านนี้โดยเฉพาะนะฮะช่างก็ confirm ครับว่าทุกอย่างตรงนะครับตามที่ทางร้านแจ้งนะพี่แอร์เองจึงสบายใจนะฮะวันนี้เนี่ยนำเงินสดนะครับมาจ่ายนะครับแล้วก็พร้อมรับน้องกลับบ้านไปเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหารถยุโรปมือสองนะครับคุณภาพดีแล้วการันตีว่าเป็นเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเชิญที่โฟกิงของเราได้เลยทางร้านครับยินดีนะฮะเป็นที่ปรึกษาให้นะครับในการเลือกซื้อรถนะครับในการให้คำแนะนำนะฮะในการดูรถนะครับรวมถึงฮะในการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านด้วย ถ้าวันนี้เพื่อนๆดูอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอะไรก็ตามภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับดูแล้วชอบคันไหนสามารถโอนจองเข้ามาได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านดันให้ทุกเคส รวมถึงบริการส่งมอบให้ถึงบ้านเลยนะครับสนใจคันไหนฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะฮะหรือติดต่อฝ่ายขายของเราได้เลย วันนี้ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ